กินข้าวกันทุกคน ยายยายมีผัดถั่ว ผัดถั่วใส่ปลาแซลมอนนะทุกคน เคยกินกันไหม <laughs> ผัดถั่วใส่ปลาแซลมอน ไข่ต้มเหมือนเดิม อาหารหลักของยายาย มาลองกินดูว่าอร่อยไหม วันนี้กินข้าวทุกคน ข้าวหน่อยนึง มื้อเช้า อืม ก็อร่อยอยู่นะทุกคน อร่อย อร่อยมาก <laughs> ยายก็เพิ่งลองทำกินครั้งแรกแหละ ผัดถั่วใส่พริกแกงใส่ปลาแซลมอน อืม อร่อย อร่อย ยิ่งเคี้ยวโดนใบมะกรูดยิ่งอร่อยทุกคน เดี๋ยววันหลังจะได้ทำกินอีกเพราะมันอร่อย ยายเจ็บปาก อ้าปากกินข้าวไม่ไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับปากมันเป็นแผล คลิปนี้ก็แค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า